สวัสดีครับทุกคน ฟาร์มห่านยักษ์พิจิตรนะครับ จะพามาดูห่านนะครับ ห่านยักษ์ใจแอ้น ห่านที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชุดนี้จะเป็นมีนะครับพ่อแม่นำเข้า แล้วก็จะเป็นลูกเพาะในไทยก็มีอยู่หนึ่งตัวนะครับผม อันนี้จะเป็นเกรดนะครับ พ่อพันธุ์สีเกนะครับ เกรดแชมป์นะครับ ดีกรีแชมป์เลือดร้อยนะครับนำเข้าจาก GT Group ลำพูนนะครับผม ฟาร์มห่าน GT นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับนำเข้าตัวจริงนะครับ ใหญ่กว่าในวิดีโอประมาณ 2 เท่านะครับ สีเกครับ อันนี้จะเป็นเมียนะครับนำเข้าสีบับ สีบับสีทอง ก็จะเป็นฝั่งโน้นก็จะเป็นลูกเกิดในไทยนะครับ เป็นลูกเลือดแชมป์ผมอันนั้นแค่อายุ 7 เดือนดูครับ รูปร่างเหมือนพ่อ อันนี้พ่อเขาจะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแม่นำเข้านะครับ สีบับ บับทอง ประมาณนี้ครับผม ให้ดูตัวจริงนะครับ สวยมากครับผม ตอนนี้นะครับราคาในไทยก็แพงนะครับ พอสมควรตกอยู่ตัวละ 40,000 กว่าบาทครับผม ก็จะมาถ่ายให้ชมกันที่ฟาร์มห่านนะครับ ฟาร์มห่านยักษ์พิจิตรครับก็มีให้ชมกัน ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับผม